สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตภาพรวมพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องมีการเข้ามาซื้อหุ้นแล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ ฟังกันแล้วนะครับ ซึ่งในรอบนี้ก็ ค่อนข้างแย่นิดนึงเนาะด้วยความที่ตลาดหุ้นนะครับ ก็เจอกับข่าวเจอกับอะไรก็ไม่รู้เนาะ และก็รวมไปถึงภาพรวมของตลาดก็ยังคงอยู่ในช่วงของการเป็นขาลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับที่เรามองว่ามันควรจะรับอยู่ ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็รับไม่อยู่นะครับ ก็ ทำนิวโลลงมานะครับ แล้วก็ทำให้หลายๆคนแบบมีความกังวลว่า ภาพรวมของดัชนีเซ็ตเนี่ยจะหลุดลงไปต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆข่าวหลายๆสำนักก็พูดออกมาในทำนองคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สุดท้ายเราก็จะเห็นภาพของการ rebound ของดัชนีเซ็ต ในในช่วงที่มันผ่านมานะ หลังจากที่ลงไปแรงๆ ซึ่งพออะไรมันคลี่คลายลงแล้วนะครับ เราก็จะเห็นภาพของการ rebound กลับขึ้นมา แต่อย่าลืมนะครับ ภาพของการ rebound ในรอบนี้มันก็ยังคงเป็น ใน ระยะสั้น ระยะกลางระยะยาวเราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่า สถานการณ์หรือปัจจัยที่มันมีผลต่อภาพรวมของดัชนีเซ็ตหรือตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย มันก็ยังเป็นภาพของระยะสั้นระยะกลางอยู่นะครับ อย่างปัจจัยที่สำคัญเลยก็การขึ้นภาษีของทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวว่าเขามีการแบบ เอ่อโฮไว้ เก้าสิบ วันอะไรแบบนี้ ซึ่งอันนั้นก็คือ แค่ เก้าสิบ วัน ซึ่งเราต้องมาดูว่าหลังจาก เก้าสิบ วันนั้น เขาจะยังมีการเรียกเก็บภาษีแบบเดิมหรือเปล่า ก็คือแบบที่เขากำลังประกาศว่าจะขึ้นอันนี้หรือเปล่า หรือเราจะมีการเข้าไปเจรจาแล้วก็ คลี่คลายลงอะไรอย่างนี้ มันก็ต้องไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่ง รวมไปถึงในเรื่องของสงครามการค้าที่เขากำลัง ทำกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ สหรัฐกับจีนอะไรอย่างเงี้ย ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าจีนก็ตอบโต้สหรัฐเหมือนกันอะไรอย่างนี้ นั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะสะท้อนมายังตลาดหุ้นบ้านเราค่อนข้างพอสมควรนะ เพราะว่าภาพรวมของของโลกเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมของตลาดบ้านเรามันก็มักจะสะท้อนไปตามนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึง อัปเดตภาพรวมดัชนีเซ็ตเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ปิดอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยห้าสิบจุดเก้าห้า จุด โดยที่สรุปมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็จะเห็นว่า กลุ่มที่เป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็ยังคงนำโดยนักลงทุนทั่วไปในประเทศนะครับ หรือว่ารายย่อย ก็ซื้อสะสมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสาม ล้านบาท รองลงมาก็เป็นในส่วนของ Blogger นะครับ ซื้อสะสมเข้ามาประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเก้า ล้านบาท ส่วนกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขายออกมานะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง กลุ่มนะ ก็นำโดยนักลงทุนสถาบันนะครับ ขายสุทธิออกมาประมาณ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท แล้วก็ต่างชาตินะครับ ขายสุทธิสะสมออกมาประมาณ แปดพันหกร้อยสามสิบหก ล้านบาท และเมื่อเรามาดูภาพรวมนะครับ มูลค่าซื้อขายที่เกิดขึ้นในช่วงปี หกแปด นี้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งกลุ่มที่เป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามาเนี่ย ก็ยังหนีไม่พ้นในส่วนของนักทุนทั่วไปในประเทศนะครับ หรือรายย่อย ซึ่งทั้งปี หกแปด นี้ ก็มีการซื้อสุทธิสะสมเข้ามาประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะครับ และอีกที่เหลือ สาม กลุ่มก็เป็นฝั่งที่ขายสะสมออกมาโดยตลอดนั่นเอง ซึ่งก็นำโดยนักทุนต่างชาตินะครับ ที่ขายสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสาม ล้านบาท ตามมาด้วยนักลงทุนสถาบันนะครับ ก็ขายสุทธิสะสมออกมาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ ล้านบาท แล้วก็ Blogger นะครับ ก็ขายสุทธิสะสมออกมาประมาณ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ทีนี้เมื่อเรามาดูภาพรวมของดัชนีเซ็ตในภาพของกราฟเทคนิคนะตอนนี้นะครับ ในภาพของกราฟรายวันเราก็จะเห็นภาพของการ rebound กลับขึ้นมา ซึ่งเป็นการ rebound ที่ยังอยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาลงอยู่นะครับณตอนนี้เราอาจจะมองแนวต้านตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วัน นะครับ ในมุมมองของกราฟรายวัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านขึ้นไปได้เลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ในภาพของระยะสั้นหรือว่ากราฟรายวัน ก็เลยมองตรงบริเวณ เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาใกล้เรียบร้อยแล้ว ก็มองว่าเป็นจุดแนวต้านที่น่าสนใจแล้วก็เป็นจุดแนวต้านที่สำคัญนะครับในรอบนี้ ถ้าเกิดว่าสามารถทะลุขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันได้นะครับ ก็มีโอกาสที่ เราจะได้ลุ้นตรงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ เป็นลำดับต่อไป ณ ตอนนี้ก็อาจจะมองว่าขอให้สามารถขึ้นไปยืนเหนือประมาณบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ จุดให้ได้ก่อน ยืนแบบแข็งแกร่งเลยนะ จะแบบเปิดวันจันทร์นี้ทะลุขึ้นไปแล้วก็สามารถไปต่อได้นะ ยิ่งดีเลยนะครับ ในภาพของกราฟรายวัน เมื่อเรามาดูภาพของกราฟรายสัปดาห์นะครับ ภาพของกราฟรายสัปดาห์เนี่ย แนวโน้มของกราฟเทคนิคก็ยังคงเป็นขาลง แต่จุดที่น่าสนใจของผมนะครับ ผมมองที่เส้น อาร์ เอส ไอ นะตอนนี้เริ่มมีการผงกหัวขึ้นมาแล้ว จากจุดในโซน oversold นะครับ ก็ถือว่า ถ้ามองในลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจในการเข้าไปสะสม แต่ผมบอกเลยนะครับว่าณตอนนี้คือ ตลาดหุ้นของเรานะครับ ตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยอยู่ในช่วงของการแบบซื้อหนึ่งแถมสองอะไรเงี้ย ก็เรียกได้ว่าคือตอนนี้ของถูกๆเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นไทยของเราแบบเยอะมากนะครับ ก็เลยมองว่าณตอนนี้ถ้าเรามองหาหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีเนาะ ก็อาจจะได้ในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ตอนนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าการลงทุนทุกๆการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ ก็อาจจะต้องมาศึกษาในภาพตรงอื่นๆประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเข้ามาใน มามาในช่วงระยะสั้นเนาะกะเข้ามาแบบเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกภาพนึง แต่ถ้าใครที่เข้ามาในภาพแบบยาวๆเลยอันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งนั่นเองนะครับ และที่ผมบอกว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้คือถูกมากเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผม นึกขึ้นมาเองนะครับ ถ้าเรามาดู พี อี ของเซ็ตณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เท่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีก็คืนทุนแล้วอะไรอย่างนี้ โดยที่มียิวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็ถือว่าถือว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างที่จะถูกพอสมควรนะ อืม ทีนี้เมื่อเรามาดูภาพของดัชนีเซ็ตในกราฟรายเดือนกันบ้างนะครับ เราก็จะเห็นว่าในภาพของกราฟรายเดือนเนี่ยไม่สวยแล้ว นะครับ ไม่สวยเลยนะ เพราะว่าดัชนีเซ็ตก็ในภาพรายเดือนเนี่ยหลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟรายเดือน แล้วก็มีท่าทีว่าจะจะหลุดลงไปต่อนะครับ แต่ว่ายังดีนะที่เราเห็นภาพของไส้เทียนที่ยาวมากนะครับ ในในแท่งเทียนแท่งล่าสุดในกราฟรายเดือนเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเห็นภาพของการ rebound กลับขึ้นมา แล้วก็ อาจจะสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถขึ้นไปยืนได้เนี่ย ภาพของกราฟรายเดือนเนี่ยจะค่อนข้างสวย และมันก็น่าจะส่งผลไปที่กราฟรายสัปดาห์ที่ค่อนข้างก็มีทรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น่าจะส่งไปที่กราฟรายวัน ก็น่าจะทำให้ภาพของตลาดหุ้น จากนี้ไปอาจจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นอีกภาพหนึ่งละกันถ้ามันเกิดขึ้นนะ ถ้าไม่มีปัจจัยอะไรเข้ามากระทบนะครับ เพราะตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากราฟรายเดือนก็ยังคงเป็นขาลง ก็มีโอกาสที่มันจะลงไปได้ต่อด้วยอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็มองว่า อ่าเอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่า ภาพของกราฟรายสัปดาห์มีการมีมีภาพของการ rebound กลับขึ้นมานะครับ ก็น่าจะ มองเห็นภาพที่ดีขึ้นของตลาดหุ้นไทยนะครับ อันนี้คือในภาพของกราฟเทคนิคนั่นเอง ปัจจุบันค่าเงินบาทนะก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ซึ่งแนวโน้มของค่าเงินบาทก็ยังคงเป็น แนวโน้มมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นไปอีกนะครับ แต่ก็มีภาพของอาจจะมีการอ่อนค่าในระยะสั้นลงมาบ้างนะ แต่ว่าก็คิดว่าในในภาพรวมของภาพใหญ่ๆเนี่ยก็ยังยังคงอยู่ในภาพของการแข็งค่านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นณตอนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพรวมพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผมกันบ้างนะครับ สำหรับในเดือนนี้ผมมีการเติมเงินเข้ามาจำนวน สามพันสองร้อย บาท สำหรับตรง หนึ่งพันสองร้อย บาทที่เติมเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เกิดจากการที่วันที่ สามสิบ ที่จะถึงนี้นะครับ ผมจะได้รับเงินปันผลจากหุ้น พี ที ที เป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งพัน เกือบเกือบสองร้อย บาทนี่แหละ ผมก็เลยปัดมาให้เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็เติมเข้ามารวมกับเงินที่ผมจะต้องมีการเติมเข้ามาทุกๆเดือนเดือนละ สองพัน นะครับ ในรอบนี้ก็เลยรวมกันเป็น สามพันสองร้อย บาท และหลังจากนี้ไปผมก็มีการเปลี่ยนกลยุทธ์ในการซื้อหุ้นด้วยนะครับ ก็คือปันผลเป็นของหุ้นตัวไหน ก็จะเอาเงินปันผลนั้นไปซื้อหุ้นตัวนั้น จะไม่มีการเอาเงินปันผลตรงนี้นะครับ ไปคิดรวมเพื่อเฉลี่ยซื้อหุ้นทุกๆตัวนะ แต่ผมจะเอาไปซื้อหุ้นตัวที่เขามีการจ่ายปันผลในรอบนั้นทั้งหมดเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็จะเห็นว่าผมมีการซื้อหุ้น พี ที เข้ามาค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าผมเอาเงินปันผลของหุ้น พี ที ไปซื้อหุ้น พี ที กลับเข้ามานั่นเองนะครับ ในรอบนี้ผมมีการซื้อหุ้น บี ที เอส เข้ามาจำนวน แปดสิบ หน่วยนะ ราคาที่ซื้อต่อหุ้นนะครับก็คือ ห้าบาทสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ตัวต่อมานะครับ ซี พี โอ ซื้อเข้ามาจำนวน แปด หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหุ้นก็คือ ห้าสิบ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ตัวต่อมานะครับหุ้น แอล พี เอช ก็ซื้อเข้ามาจำนวน หนึ่งร้อย หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหุ้นก็คือ สามบาทหกสิบ สตางค์ต่อหุ้น หุ้น พี ที ซื้อเข้ามาจำนวน ห้าสิบ หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหุ้นก็คือ สิบเอ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้น พี ที ที นะครับ ก็ซื้อเข้ามาจำนวน สี่สิบห้า หน่วย ราคาที่ซื้อต่อหุ้นก็คือ สามสิบสอง บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ในรอบนี้โดยภาพรวมก็เลยใช้เงินในการซื้อหุ้นเข้ามาจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ โดยประมาณนะ ทีนี้เมื่อเรามาดูภาพรวมพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับ เราก็จะพบว่า หุ้น บี ที เอส ของผมนะครับ ตอนนี้ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบสี่ หุ้นนะครับ ราคาต้นทุนก็คือ เจ็ดบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น บี ที เอส ก็ยังคงติดลบอยู่ แล้วก็อยู่ในช่วงติดลบที่ค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะครับ ณ ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมานะครับ ซี พี โอ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด ห้าร้อยสิบเจ็ด หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกสิบเอ็ดบาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อหุ้น ตอนนี้ก็ยังคงติดลบนะครับ ซึ่งก็ก็ติดลบแบบค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้น แอล พี เอช นะครับ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด สองพันห้าร้อยหก หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ สี่บาทแปดสิบสาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ส่วนราคาบนกระดานก็อยู่ที่ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น หุ้น แอล พี เอช ก็ยังคงติดลบนะครับ ซึ่งก็ติดลบค่อนข้างเยอะ คล้ายๆกับ สอง ตัวที่ผมพูดมาเมื่อกี้เลย ปัจจุบันก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับหุ้น พี ที ตอนนี้ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด สี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ เจ็ดบาทสาม สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานณตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้น ตัวนี้ก็ยังคงบวกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ปัจจุบันก็บวกอยู่ที่ประมาณ หกสิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพิ่มการบวกขึ้นมาเรื่อยๆ แนวโน้มของราคาของเขาเนี่ยก็มีโอกาสไปต่อด้วยนะครับ ถ้าไปดูจากกราฟของเขาด้วยตัวนี้นะ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ ก็ ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าก็ทำให้ผมได้จำนวนหุ้นเขาน้อยลงนะครับ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ราคาหุ้นเขามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย จะไม่เห็นผมซื้อหุ้นบริษัทนี้แบบเต็มล็อตนะครับ ส่วนใหญ่ณตอนนี้จะเห็นประมาณ สี่สิบห้าสิบ หน่วย จะไม่เห็นแบบร้อยหน่วยแล้วนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อีกเวนึงเนาะ เพราะว่าราคาหุ้นเพิ่มขึ้นก็ได้จำนวนหุ้นน้อยลงอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้ปันผลค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหลังจากนี้ไปหลังจากที่ผมมีการเปลี่ยนวิธีการซื้อหุ้นเนี่ย อาจจะทำให้ผมซื้อหุ้นตัวนี้ได้เยอะขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจ่ายปันผลเยอะไง ก็เอาเงินตัวปันผลของเขาเนี่ยมาซื้อหุ้นของเขาอะนะครับ โอเค มาที่หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ หุ้น พี ที ที ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด เก้าร้อยสิบสาม หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ สามสิบห้าบาทแปดสิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทต่อหุ้น หุ้น พี ที ที ก็ยังคงติดลบนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าติดลบไม่ ไม่ได้เยอะมากเนาะ ประมาณ สิบสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ ภาพรวมของพอร์ตของผมตอนนี้นะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ต้นทุนรวมผมณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท ก็แบ่งเป็นเงินที่ผมมีการเติมเข้ามาทุกๆเดือนนะครับ ณ ตอนนี้ก็รวมกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นในส่วนของปันผลที่ผมมีการได้รับ แล้วก็มีการเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ส่วนต่างราคาที่ผมมีการขายหุ้นออกไปในช่วงแรกนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการอัปเดตพอร์ตของผมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ และเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา ดี ซี เอ คล้ายๆกับผม หรือว่าเพิ่งเริ่มเข้ามาเนี่ย หรือเข้ามาพร้อมกันเลยอะไรอย่างนี้ ณ ตอนนี้พอร์ตของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลองมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยละกันนะครับ ข้างล่างคลิปนี้นะ ก็ต้องบอกว่าการทำ ดี ซี เอ หุ้นเนี่ย ผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ตั้งใจอยากทำเป็นคลิปออกมาให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนี่ยเข้ามาได้มาเรียนรู้ว่าเฮ้ยการทำ ดี ซี เอ หุ้นประมาณนี้ประมาณนี้มันจะเป็นแบบไหนพอร์ตจะติดลบหรือเป็นบวกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกอีกครั้งด้วยว่าช่วงที่ผมทำ ดี ซี เอ หุ้นนะครับ ผมทำในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงมาโดยตลอด ยังไม่เคยเจอช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นเลยนะครับ อืม อันนี้ซึ่งผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่าถ้าหลังจากที่ตลาดหุ้นเป็นขาขึ้นเนี่ย พอร์ตของผมที่ทำ ดี ซี เอ มันจะบวกขนาดไหน ก็อยากจะลุ้นอยู่ แต่ก็ต้องรอให้ถึงวันที่ตลาดหุ้นเป็นขาขึ้นด้วย ก็ไม่รู้ช่วงไหนเหมือนกันนะครับ อ่ะ และเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างคลิปนี้ก็ได้ หรือจะเข้าไปพูดคุยผ่านทางแฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นก็ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ย้อนหลังด้วยนะครับทุกคน